สามัญประจำบ้าน ตอนแผลกดทับเรารับมือได้
แม่ เดี๋ยวเช็ดตัวให้นะ ไม่เช็ดตัวนานแล้วอะ เดี๋ยวแม่จะไม่หอมนะ ฮึบ เอ๊ะ แม่ แผลตรงนี้คืออะไรอะ ยุงกัดเหรอ เดี๋ยวโพสทายาให้ก่อนละกัน ยังมองอยู่ไหนวะ อ่ะ แม่
อย่าทำแบบนี้ค่ะ ดูแลแม่แบบนี้อาการแม่หนักขึ้นแน่เลยค่ะ
จริงป่ะครับ
จริงค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
รอยช้ำๆที่หัวไหล่ของแม่ค่ะ มันเป็นอาการเริ่มต้นของแผลกดทับอะค่ะ
โอ้แล้วแผลกดทับคืออะไรครับ เราต้องดูแลมันยังไงฮะ
แผลกดทับก็คือแผลที่เกิดจากคนไข้นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่าคนไข้ที่มีความผิดปกติทางด้านสมอง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันจะเกิดแรงกดทับลงกับที่จุดจุดนั้นทำให้เกิดเป็นแผลได้ค่ะ การดูแลแผลกดทับเนี่ย ต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะ ต้องค่อยๆเรียนรู้ อันแรกเลยคือต้องเปลี่ยนท่า ถ้าเรานอนท่าไหนนานๆเนี่ยแรงกดทับก็จะอยู่ที่ปุ่มกระดูกตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนท่าทุกสองชั่วโมง ถ้าเรามีแผลกดทับที่ข้อศอก เราอาจจะต้องหาหมอนนุ่มๆมาลองที่ข้อศอก หลักการเดียวกันคือลดแรงกดทับ นอกจากนี้เนี่ยผ้าปูที่นอนต้องสะอาด แล้วก็ต้องเรียบตึง การที่มีผ้าปูที่นอนที่ยับยุยี่เนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยเกิดแผลกดทับได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังต้องดูแลร่างกายให้สะอาด ทุกส่วนของร่างกายนะคะที่ที่จะต้องกดทับ เพราะว่าถ้าเราดูแลร่างกายไม่สะอาดเนี่ยอาจจะเป็นแผลได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ต้องออกกำลังกายให้คนไข้ ถ้าคนไข้ออกกำลังกายเองได้ เช่น สามารถกำมือได้ ยกแขนได้ ก็โอเคให้ทำ แต่ถ้าคนไข้ทำไม่ได้
อืม
เราต้องทำให้คนไข้ ที่สำคัญ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อาหารโปรตีนจะช่วยทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยซ่อมแซมได้ดีมาก ก็จะทำให้แผลหายเร็วขึ้น การรับประทานน้ำเยอะๆ ก็จะช่วยอีกเช่นกัน พอจะเข้าใจแล้วก็ดูแลแม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเข้าใจขึ้นเยอะเลยครับเนาะแม่เนาะ
การดูแลคนที่มีแผลกดทับเนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย แต่ถ้าเรามีความรู้ก็จะง่ายมากขึ้น เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการ
สามัญประจำบ้าน